กศน.ตำบลหลวงใต้ สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภองาว อยู่ภายใต้การบริหารงานของนางนฤมล บุตรชานนท์ ขอนำเสนอ กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูผู้รับผิดชอบ กศน.ตำบลหลวงใต้ นางสาวประภาพันธ์ วงตานี ครู กศน.ตำบล กศน.ตำบลหลวงใต้ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสี่ หมู่สอง บ้านทุ่ง ตำบลหลวงใต้ อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีเว็บไซต์ กศน.ตำบล เว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊กแฟนเพจ กศน.ตำบลหลวงใต้ มีสื่อ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกบริการ แก่ประชาชนผู้เข้ารับบริการเพียงพอต่อการใช้งาน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อนำไปจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ รวมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น และนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และปฏิบัติตามแผนที่กำหนด มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม มีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และดำเนินการจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของ กศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มีความมั่นคงเป็นสัดส่วนและมีความปลอดภัยต่อผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส ให้ผู้เข้าใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย และมีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ และอินเทอร์เน็ตสาธารณะชุมชนบริการที่เพียงพอต่อผู้เข้ารับบริการ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ ได้แก่ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นต้น ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ โดยมีห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom Google Sites และมีการใช้ Facebook Fanpage และ ไลน์ ใช้เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์และติดต่อกับนักศึกษา มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ มีสื่อการเรียนการสอนที่จัดทำผ่านช่องทาง YouTube และมี คิว อาร์ Code ให้นักศึกษาสแกนหาความรู้ด้วยตัวเอง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุม มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม และมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีสื่อเทคโนโลยีที่นำไปใช้จัดกระบวนการเรียนรู้ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ ภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่สนับสนุน ส่งเสริม การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการปฏิบัติงานร่วมกับอาสาสมัครกศน.และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งยังสามารถพัฒนาตนเองได้ พัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้เร็วขึ้น และมีบรรยากาศการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน อีกทั้งยังทำให้ช่วยลดเวลาในการจัดการเรียนการสอน